โอเคก็สวัสดีก่อนกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai roblox ก็วันนี้ผมเราจะมาทำการเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกหรือว่าเป็น striker นั่นเองนะผม แต่ว่าตอนนี้คือเขายังเล่นกันอยู่ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวอ๋อคือเขาเพิ่งเริ่ม ไม่เป็นไรมา เดี๋ยวเราจะเล่นตานี้ก่อนนะผมแล้วเราก็จำไม่ได้ด้วยว่าตอนนี้เรา เพื่อนขอหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน คือตอนนี้เราใช้ skill เนลอิซางินั่นเองนะผมเราใช้ตัวละครนั้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้อ่านมังงะเราดูแต่อนิเมะ แล้วก็เห็นเขาเหมือน spoil กันว่านางิไม่ได้เข้ารอบ เยี่ยม thank you มากเลยเพื่อนขอบคุณครับ มาตอนนี้ เรามี เรายิงไปทั้งหมด 391 ลูกนี้ผม ภารกิจของเรา 400 ลูก ก็เพิ่มอีก 9 ลูกเนี่ยผม เพิ่มอีกเฮ้ยเพื่อนดีเพื่อนดีเพื่อนดีแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติถ้าตานี้จบเดี๋ยวเราจะไปเล่นตาหน้าเนี่ยผมตาหน้าเราจะกลายเป็น striker เฮ้ยเราตื่นว่ะ ตื่นเพื่อนเราตื่น เพื่อนเอง เฮ้ย เฮ้ยได้ไงอ่ะ เพื่อนขอเราตื่นเว้ยเพื่อนเพื่อนอ๋อเพื่อนใช้เนลอิซังิเหมือนกันว่าละ ว่าแล้วทำไมโอ้ เพื่อนเอ๋ย ฮะบอล บอลอยู่นู่นเพื่อนบอลอยู่นู่น go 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 รับเออเยี่ยม ส่งมาส่งมาส่งมา เพื่อนเราตื่นนะส่งขอหน่อย เรียบร้อย เพื่อนไม่ยอมส่งมา อ่ะเพื่อนอีโก้จัดอ่ะทุกคน เพื่อนอีโก้มากอ่ะเพื่อนเราขอเพื่อนเราตื่นไว้เพื่อน พาส เออ ส่งยังไงให้แบบแย่ขนาดนี้ ถ้าฝั่งนี้นะโหถ้าฝั่งนี้มีสิทธิ์น้อยมากที่จะเตะได้ แล้วว่าเราจะต้องอ้อมฝั่งไปหน่อยนี่ครับผม เอานะขออ้อมฝั่งแป๊บ เฮ้ยใจเย็นสองคนเลยเหรอ สองคนเลยเหรอน้อง เออ skill หมดเพื่อนขอโทษ พอ skill วิ่งมันหมดเราขอโทษเลยเราขอโทษอันนี้เราพลาดมาก เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ต้องมีลูกบอล ต้องนะ นี่สไลด์เลย โอเค เพื่อนเราขอโทษเราขอโทษ เราขอโทษเลยเราขอโทษมากเพื่อนเราขอโทษ โอ้เราพลาดอ่ะเพื่อนเราขอโทษจริงๆนะเว้ย นะเราจะลองอยู่ใกล้ๆเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเราให้เพื่อนไอ้นี่อยู่ เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นหน่อยเพื่อนเออ โอ้โห skill หมดแล้ว อะไรอะ เพื่อนผมขอโทษ โอเค ขอบคุณมาก เพื่อนส่งให้โคตรไกลเลยเพื่อน เยี่ยม ก็จะ perfect กับเพื่อน ทำกับเพื่อน โอ้โห ไม่เห็นตัวเลย ไม่เห็นตัวเลย อ่ะ แล้วก็เข้าสิงร่าง มาก็ตอนนี้ 392 ประตู เยี่ยม อันนี้เพื่อนน่าจะใช้อิซางินะ ส่วนเราใช้เนลอิซางิ เพื่อนระวังหลังเพื่อน โอเค โอ้โหเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อน เราจะทำการแย่งมันมาให้ได้ ฮิโอริเหรอ เฮ้ยสไลด์ไม่โดน ฮิโอริมันตัวน้ำแข็งปะอ๋อ มีตัวใช้นางงิตัวหนึ่ง เพื่อน อุ้ยอุ้ยรอด อ๋อ บอท เราขอเติมพลังก่อนนะ โอเค เพื่อนเองไปข้างหน้าเลยเพื่อน เราจะส่งให้อย่างแน่นอน ชึบ เราขออีโก้หน่อยนะเพื่อน เยี่ยม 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 เย้ เย้393 ลูกนะครับ
อ๋อ
393 ลูก อีกแค่7ลูกเท่านั้น จะถึง 400 ลูก
ก็เลยเก็บเลย
นะ pass นี่ คนนี้บอก pass ก็คือส่ง คนนั้นมันอีโก้ทุกคน มันไม่ส่งหรอกคนนั้นอะคนดำอะนี่ อีโก้อย่างนั้นเหรอ ไม่ส่งให้หรอก เพื่อนเอาไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวนายค่อยส่งให้เรา เยี่ยม นายยิงไหมหรือให้เรายิง มา ขอใช้ท่าหลอก อันนี้ อันนี้ เฮ้ย เออ แสดงว่ามันเริ่มรู้ทางอ่ะ เรียบร้อย เพื่อนเตะเลยอ่ะ เพื่อนเตะเลยเพื่อน เตะเลยโอ้เพื่อนโคตรเพื่อนคือแบบโหใครอะเหลี่ยมจัดเลยเกมอะไรอะเกมเหลี่ยมอะไร เยี่ยมเพื่อน อันนี้นายยิงก่อน โอเค มา โอ้เราเตะตรงตัวเกินไป เออเราขอโทษ มันส่งไปทางนู้นใช้วิ่งเร็วเลย เพื่อนไปก่อนเพื่อน เฮ้ย แล้วมันตื่น ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ไม่เป็นไร เราจะกลายเป็นโกเอง เราว่าเราน่าจะเป็นพอเป็น โอ้โห โอ้สังหารได้ทันที มันน่าจะไปทางไหนนะอย่างเงี้ย เออ โอ้ยเกือบไปถูกทางแล้วแต่ว่า อุ้ยโคตรโค้งเลย โคตรโค้ง ปาดโค้งโค้ง เยี่ยม ไป พี่ชาย let's go เอาไป พี่ชาย ผมคิดว่าพี่น่าจะพอช่วยได้ พี่ชาย โอเค โอเค แล้วแต่ตานี้เราก็น่าจะเป็นโกไปก่อนทุกคน เพราะตอนนี้เราขาดอีกแค่7ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวตาหน้าเราจะเป็น striker อันดับหนึ่งของโลก ได้บอลปั๊บเตะปั๊บอะทุกคน หูใช้บอลหลอกเหรอ ชุบเป็นไง เก่งเก่ง เพื่อนไปเลย เพื่อนไปข้างหน้าเลย ไป เยี่ยม Oh my god ไม่เป็นไรหมดเวลาแล้วมันเตะไม่ทันอะ โอ้ย รับพลาด ไม่เป็นไร ชนะอยู่ <sighs> เย้ชนะสักที โอ้โห เรามาตื่นตอนนี้เพื่อน เพื่อนนายมาตื่นตอนนี้ โอ้ my god จบเวลา หมดเวลา เฮ้ย เพื่อนยังเตะอีกอ่ะทุกคน อ้าว เรียบร้อย ขั้นพอดี โอ้โห เราดำด้วยนะ พื้นหลังฉากดำด้วย โอเค เยี่ยมเยี่ยม โอเค มาทุกคน เดี๋ยวคราวนี้จะเป็น striker เนี่ยผม มา เราได้เป็นกองหน้าสีฟ้าเนี่ยผม อะไรอะมืดใช่ <laughs> มืดเลยอะเฮ้ยดิสโก้มายังไงเนี่ยดิสโก้เนี่ย มาลองดูภารกิจดีกว่า ภารกิจ เล่น2การแข่งขัน เราได้เพิ่งเล่นไป1อัน โอเค15ประตู ไม่เป็นไร มา ตอนนี้เราได้ไปเท่าไหร่นะ นี่เพื่อนเขาอยู่กับเรา เพื่อนที่เป็นอิซางิเขาอยู่กับเราทุกคน ในอิซางิกับอิซางิอยู่ด้วยกันอะไงล่ะ มา Let's go เราเตะตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันคือโกบอทไงทุกคน นี่ไง ไง ผมใส่คลิปวิเคราะห์ครับ ขอบคุณครับ ขาดอีกแค่6ประตูเท่านั้นเราจะ400ทุกคน เราว่าเราน่าจะพอทำได้อยู่ โอเค มันมีเทคนิคอยู่ เจ้าตัวนี้ใช้อิซางิเหมือนกัน รินกับอิซางิ อ๋อ ส่งไปไหน เยี่ยมเพื่อน เดี๋ยวนะ เพื่อนเขาเปลี่ยนตัว ตอนแรกเขาใช้
Congratulations,
อะไรอะเสียงอะไร
you're a failure.
<coughs> แสดงว่าเพื่อนเขาเปลี่ยนจากอิซางิกลายเป็น อีกตัวหนึ่งแน่เลย เป็นชิกิริ เฮ้ย ตรงตัวเกิน อ้าว เฮ้ย โอ้โห สวยละ ตัวนี้บิน มันวิ่งไปข้างหน้า แล้วเดี๋ยวมันจะสะบัดตัวเรา นี่ไงสะบัดตัว เพราะเราเคยโดนจุดชิละ เยี่ยมเพื่อน คุณนิกามิ อู้ อู้ใส่โคตรไกลเลยเพื่อน แล้วเพื่อนแบบดำมาอย่างมืดมืดมืดอะเกินเกิน มาดิ เราว่าเดี๋ยวมันต้องส่งให้เพื่อนตัวนี้ เราก็จะบังมันก่อนนะทุกคน มันจะได้ส่งให้กันไม่ได้ นะ เยี่ยม คุณนิกามิไป ทำเลยจัดการเลยเพื่อน เฮ้ย โกมก็เริ่มเก่งแล้วนะ ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก ง่ายๆครับ2 บาทชีวิตเปลี่ยนครับ <laughs> อีก5ประตูสุดท้ายเท่านั้น5ประตูสุดท้าย400ผมรอแล้ว400อีก5ประตูอีก5ประตู เฮ้ย เดี๋ยวนะบอลอยู่ไหนมันมองไม่เห็นเลยพออยู่ฝั่งเนี้ย เพื่อนเพื่อนโอ้ยรับได้ ไม่เป็นไร เพื่อนยังมีโอกาสเพื่อน มันน่ากำลังจะแค้นเรานะ โหแล้วโกเรามันเป็นบอทอะทุกคนเยี่ยม เพื่อน ผมขอครับ ผมถามผมขอ เดี๋ยวนะถ้าสมมติถ้าเป็นเพื่อนอิซางิจริงเขาต้องส่งให้เราปะ เขาจะไม่อีโก้นะ อีโก้ is เนี่ย เฮ้ย 4-1 โหไอตัวนี้โคตรบัง <laughs> เนี่ยไอมันเรียกว่าอะไรนะขนมอะคุกกี้อะ ไปฝั่งนี้ได้ไง เราอยู่ฝั่งนี้ได้ยังไง แป๊บนึงนะ ขอนะเพื่อน เอ็งพลาดแล้วแหละเจ้าโก ขอบคุณครับ โอเค 396 อีก 4 ลูก 4 ลูกสุดท้าย 4 ลูกสุดท้าย ถ้า 4 ลูกครบเราจะสามารถ เราตื่นแล้วอะ <coughs> เพื่อนเราขอลืมบ้านได้ไหมพอดีเราตื่นเพื่อน ผมตื่น โกรับได้ มา เฮ้ย อย่าลืมนะ ตื่นเลยมา ตื่นผมตื่นนะผมตื่น เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะเตะท่าวอลเลย์อ้าขอโทษ ขอโทษจริงๆเพื่อน ถ้าสมมติถ้าเราจะตื่นนะ ท่าวอลเลย์บอลกับท่านี้จะง่ายสุด โอ้ my god เฮ้ย บุย เยี่ยม เข้าไหมอะ ถ้าโกมันเก่งจริงมารับ โอเค เรียบร้อยมันรับได้ แล้วน่าจะเตะตรงตัวมันกันไป ไม่เป็นไรเราใจเย็นเพราะว่าเราขาดแค่4ลูกเท่านั้น ถ้าครบ4ลูกเราน่าจะพอผ่าน เยี่ยม เพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไป โอเค หวังว่าเพื่อนจะทำได้ โอ้ my god จักรพรรดิคืออะไรนะ อ๋อ ไคเซอร์ เพื่อน เฮ้ย ผมขอครับ คนนั้นใช้จิกิริไง จิกิริ2คนเหรอ เฮ้ย จิกิริ2คน ก็ถือว่าโกงใช้ได้ เรียบร้อย <coughs> เพื่อน เพื่อน มา เฮ้ย โห มา ไม่เป็นไรเพื่อน ขอโทษไม่เป็นไรเพื่อน ฮะ ถ้าลูกขนาดนั้นเรายังรับไม่ได้นะ โอ้ข้างหน้าเราก็ต้องลุ้น 1-1 กับโกให้ได้ แล้วโกทีมนั้นมันเก่งด้วยไงประเด็น โอ้ my god สี่ประตูสี่ประตู จำไว้คำว่าสี่ประตู สี่ประตู สี่ประตูสุดท้ายของเรา เยี่ยม อีกสองประตูสุดท้ายเท่านั้น อีกสองประตูสุดท้าย อุ้ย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  อ๋อตัวนี้ใช้ชิกิริโอเคชิกิริไม่ค่อยเก่งมาก ชิกิริก็ใช้ได้ถือว่าโกลฮะ โอ้โหมันเล่นบอลอย่างนี้เลยเหรอ มงกลับมงกลับไปเพื่อนมงกลับเรามงกลับไม่เร็ว เยี่ยม ไปเพื่อนไป ส่งมาส่งมา
Kwanjai roblox
อะไรอ่ะ เยี่ยม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
เยี่ยม
โหท่าอย่างเท่อะมีงัดขึ้นมายิงด้วยจ้ะ
วู
จ้ะเหมือ้นป้าป้าตอนหนุ่มๆเตะจริงเลย
อีกสองประตูสุดท้าย400ประตูอ้าว
คอนเทนต์อะไรเนี่ยอ้าวแชมป์แล้ว
ใช่ถือถ้วยด้วยเป็นไงล่ะถือถ้วยผมถือถ้วย
นี่คอนเทนต์อะไรคอนอะไรคอนอะไรนะ ใช้คำว่าคอนเทนต์หรืออะไรนะ
เก็บแต้มบูล็อกเก็บแต้มบูล็อก
challenge เขาเรียกว่าคอนเทนต์หรือ challenge
อุ้ย challenge
ต่างกันไงคอนเทนต์
เอ้ย คอนเทนต์ก็คือเหมือนเป็นคอนเทนต์ที่เราเล่นน่ะส่วนถ้าเป็น challenge ก็คือเราต้องทำให้สำเร็จ
อ๋อ
ใช่นั่นแหละ
คอนเทนต์สิ่งที่เราทำเอง
ใช่
คิดว่าจะทำอะไร
อือฮึ
แต่ถ้า challenge คือทำตามที่เขาทำตามมาแล้วเราทำให้ได้
ใช่
หรือเป็นคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นเองแล้วทำให้ได้ตาม
อ่ะ
challenge ที่เราต้องการด้วย เฮ้ย
งงกว่าเดิม
เฮ้ยไปนั่งกันนะ โอ้โห
ไม่ ตอนเราเป็น striker อันดับหนึ่งไม่ได้เลยทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะเป็นโกดีกว่าเพราะถ้าเป็นโกมันมีสิทธิ์ที่จะรับลูกดีกว่าเราขาดแค่2ประตูก็จะถึง400ประตูแล้ว
เฮ้ยนี่หนูเล่น challenge 400ประตูเลยเหรอ
อ่ะฮะ
โหดจัด
ดีใจดีใจดีใจเตะไปแล้วประมาณ390ประตูไงเพิ่มอีก10ประตูเพิ่มอีก10ประตูมันยากมาก ถ้าเราที่คนทำได้เนาะ มัน ยากมาก ตอนนี้ขาดอีกแค่2ประตูสุดท้าย2ประตู เพื่อน ให้โอกาสเขา บ้างไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะลองไปเป็นโกฝั่งนู้นดีกว่า เราจะได้รับลูกแล้วก็บุกเลยนะครับ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ฝั่งนี้ ต้องไปอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเป็นโกฝั่งนี้ ถ้าเราอยากที่จะแบบนี้นะ โอเค มา เราจะกลายเป็นโกสีน้ำเงินครับผม แพ้ชนะไม่เป็นไร เราขอแค่แต้มบอลพอ ตอนนี้สีแดงบุกนำบุกมา โอ้โห ทำไมพอเวลาเรามาอยู่สีแดง สีฟ้าไม่เคยได้ พอเราอยู่สีฟ้า สีแดงไม่เคยได้ โห เพื่อนลูกนี่มาเลยถ้วยทอง มา อุ้ย พอเราจะกลับไปเป็นโกสีฟ้า ก็กลับไม่ได้ เฮ้ย สีแดง อ๋อ สีแดงได้อีกแล้ว <coughs> มา สีฟ้า เราขอเชียร์สีแดงแล้วกันนะ เพราะว่าสีแดงมัน ทำไมเพื่อนไม่สไลด์บ้างเลยอะ เราอะอยากรับลูกพอเราอยู่สีแดงเพื่อนก็ไม่มาฝั่งนั้นน่ะ โว้ย เราต้องการที่จะเตะ เยี่ยม มาเตะมา โอ้บอลโคตรโค้งไม่เล่นละไม่เล่นโกละ บอลโค้งเกิน งั้นเดี๋ยวเราเป็นกองหลังนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามบุกข้างหน้า มา ขอบคุณมากเพื่อน เยี่ยม อีกหนึ่งประตูสุดท้าย399อีกหนึ่งประตูสุดท้าย อีกหนึ่งประตูสุดท้าย โก้เราขอโก้ส่งให้เราเก็บ โอเค เพื่อนเอาไปก่อน แล้วเดี๋ยวนายให้ส่งให้เรา เพราะว่าตอนนี้คือ เพื่อนชิกิริชิกิริ ยังไงยังไงโอ้โหยังไงโดนแย่งไปหนึ่งประตูครับ เพื่อนรับได้ เพื่อนเตะโอ้โหตรงตัวโกตรงตัวโกเกินไป หนึ่งประตูสุดท้ายเพื่อนหนึ่งประตูสุดท้าย หนึ่งประตูสุดท้าย เยี่ยม โหตรงตัวเกินไปอีกโกจะรับทำไมบ่อยขนาดนั้น โอ้เมื่อกี้วิ่งไปตัดก็ยังไม่ได้ ไกลไปเพื่อนไกลไปโกรับโกรับได้ เฮ้ยคุณนิกามิเหรอเราอะ โอ้ เพื่อน ใครเซอร์ ยังไงกูก็รับไม่ได้อะใครเซอร์อะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอแค่ประตูเดียวประตูสุดท้ายแล้วขอประตูสุดท้ายขอประตูสุดท้ายขอประตูสุดท้ายเพื่อนแล้วขอประตูสุดท้าย เฮ้ยเพื่อนเตะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ง่ายเกินไปไหม ใส่กรอบรูปแล้วมา กองหลังเราต้องเล่นดีๆ กองหน้าบอกเลยนะว่ากองหน้าได้เปรียบมาก เพราะว่ากองหน้าพอปั๊บมันได้ลูกปั๊บเลย อ๋อก็เป็นบอทอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ใครซื้อนะใครซื้อนะ แคนนะใครซื้อนะ ใครซื้อใครซื้อ แคน โอ้โห ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าเป็นไงไม่เข้าโกเราเก่งครับ อะไรอ่ะใครทำอะไรอ่ะ โอ้โหดูมันทำกับเพื่อนเรา ดู โอ้โห โกออกมาได้ไหม เยี่ยมอ้าว โอ้โหเพื่อนโคตรสูงเลย ชึบ เย้ เย้ เตะเข้าแล้วลูกสุดท้าย โอ้โห400ประตู โอ้โห เย้400ประตูจบภารกิจแล้ว โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kwanjai Roblox กันด้วยนะครับผม เย้ครบแล้ว400ประตูเล่นตั้งนาน โอเคครับบ๊ายบายครับผมเย้